ถ้าผู้บริหารเครียดทำยังไงดีครับ โอ้อันนี้เรามี อะไรที่ต้องคุยกันยาวเลย นะครับ อันที่หนึ่ง หาคนที่เขาคิดบวกบวกคิดดีๆอ่ะ คุยบ่อยๆ หาได้ไหม คือรอบตัวคุณเนี่ยลูกน้องคุณแต่ละคนเนี่ยมันเครียดหมดนะคุณก็ไปหาเพื่อนนอกวงการบ้างดินะไปหาคนคิดบวกหาหลวงปู่หลวงพ่อนะก็มีเยอะแยะฮะคนที่เขาคิดอีกแบบหนึ่ง สอง อย่าฝึกนิสัยชอบตัดสินผิดถูก นั่นผิดนั่นถูกนั่นดีนั่นเลวนั่นตัดเกรดไปเรื่อยชีวิตที่ตัดเกรดไปเรื่อยคุณหาความเครียดแล้ว มีความสุขได้ยังไงวันวันหนึ่งนั่นก็ผิดนี่ก็ถูก failure is learning ถ้าคุณปล่อยให้ลูกน้องคุณทำคุณต้องไว้ใจเขา อย่าเปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกนะครับ ให้เขาเรียนรู้ไปฮะเรียนรู้เล็กๆน้อยๆกลางๆใหญ่ๆเดี๋ยวเขาก็เก่งเองอ่ะนี่คุณโดดลงไปคิดแทนเขาโดดไปหงุดหงิดเขาไม่ได้แล้วฮะคุณก็เครียดอ่ะ และอย่างที่สำคัญคือไอ้นิสัยความเครียดคุณชอบเสพมันคุณรู้ตัวไหมคุณเสพความเครียด มีอะไรขึ้นมาคุณก็เครียดมีอะไรขึ้นมาคุณก็เครียดไม่เอานะลองฝึกไว้มีอะไรเข้ามาปั๊บ happy happy มีความสุข นะหายใจลึกๆครับข้อ3หายใจลึกๆบ่อยๆหายใจลึกๆดึงออกซิเจนเข้าไป หรือถ้าเจ๋งนะครับข้อ4เดินเดินมันทั่วตึกเนี่ยเดินไปสำรวจลูกน้องชั้นบนชั้นล่างดูลูกน้องทำงานไงเดิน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 ให้สารคอร์ติซอลที่อยู่ท้ายทอยของเราหลุดออกไป อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย นะก็ฝากเอาไว้ให้ แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับเวลาทำงานน่ะแบ่งโซนตัวเองนะอันนี้เรียกว่าโซนคิด แล้วพอเดินก้าว ประตูนี้ออกไปหรือก้าวเส้นนี้ออกไปฉันจะไม่คิดฉันจะทำตามแผนแล้วขีดเส้นอีกเส้นหนึ่งพอแผนนี้เสร็จปั๊บฉันจะจำแต่สิ่งที่ดีๆเป็น3โซนครับ โซน think โซน play หรือ work ก็ได้และโซนสุดท้ายจำแต่ memory ที่สวยงามอันนี้ผมเอามาจากหนังสือของเพียร์นิวสันกับลินแมริออต นะครับเขาเป็นนักกอล์ฟเป็นโค้ชกอล์ฟซึ่งเก่งมากอยู่ในหนังสือชื่อ Every Shot Must Have a Purpose ก็ฝากไว้นะครับว่าอย่าเครียดอย่าเสพมันมันจะเคยตัวอยากให้ได้ความเคยตัวใหม่ happy happy หลอกตัวเองไปก่อนก็ได้ครับ happy happy พอ happy จริงๆปั๊บมันจะคิดออกเป้งเลยครับโชคดีครับ
Turn on the light before you blame anything in this world.